ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน ระวังมีปัญหาหรือทะเลาะกับคนในบ้านนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินหรือคดีความนะคะ ในช่วงนี้ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รอนะคะ ใครที่รอการเงินนะคะ รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขที่บ้านเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็อายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 110 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ